สวัสดีครับ วันนี้ CHANG MOTO เราก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเป็น หมวกกันน็อกนะครับแบรนด์ KYT ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกก็เราจะได้เห็นกันในเวทีแข่งขันใน มอเตอร์ไซค์ระดับโลกหลาย ๆ รายการเลยแม้กระทั่งในบ้านเราก็มีนักแข่ง หลาย ๆ คนใช้อยู่นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเป็นรุ่น TT COURSE นะครับ TT COURSE เนี่ยก็ออกมา นานแล้วล่ะครับ แต่ก็อันนี้เราจะนำเสนอเป็นลายใหม่นะครับ ก็จะมีลายก่อนหน้านั้นก็จะมีลายนักแข่งคนนั้นคนนี้เยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายแบบเขาเรียกเป็นลายของ Winter Test ครับของอ่า Alex Espargaro นะครับผมนั่นก็จะเป็นลายอ่า Winter Test ปี สองพันยี่สิบ ของเขานะครับ อารมณ์ของหมวกอ่า Winter Test เนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นลายตัดขาวตัดอะไรพวกนี้ประมาณนี้นักแข่งถ้าเราสังเกตหลายๆคนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวรถหรือว่าตัวหมวกอะไรพวกนี้นะครับ พอเป็น Winter Test เนี่ยหมวกเขาก็บางทีเขาจะทำแบบง่ายๆอย่างเงี้ยออกเป็นดำๆแล้วตัดลายเท่ๆนะครับ อันนี้เป็นของหมวกอ่าอเล็ก Espargaro ก็เป็นนักแข่งระดับ MotoGP นะครับ ก็ขี่ในทีมปีนี้จะขี่ Aprilia นะครับ Aprilia Racing นะครับ นักแข่งชาวสเปนก็มีชื่อเสียงนะครับอเล็ก Espargaro อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีพี่น้องเขาอยู่นะครับ ตัวหมวกนะครับเดี๋ยวผมมาดูครับเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นพื้นหลักเนี่ยเป็นดำด้านนะครับ แล้วก็มีลาย สีขาวเป็นเส้นสายอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือสีด้านทั้งใบว่าง่ายนะครับ แล้วก็จะมี แบรนด์ KYT นะครับ ด้านบนด้านข้างนะครับ แล้วมีตัวเป็นโลโก้เบอร์นำ number เขานะครับผมก็ตัวอ่าสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับผม แล้วก็ถึงหมวกตัว TT COURSE เนี่ยนะครับก็ก็เป็นหมวกตัวเริ่มต้นของของตัว KYT นะครับก็ราคาย่อมเยานะครับ มีช่องลมด้านบนนะครับ ด้านหน้าตรงนี้และด้านบนตรงนี้ แล้วก็สปอยเลอร์ก็เป็นหมวกอารมณ์แบบอ่าสปอร์ตนะครับ ก็สวยงามแล้วตัวสปอยเลอร์เนี่ยบางทีเราแบบอยากให้ให้ตัว ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยครับให้มันยาวขึ้นแล้วก็เป็น option ซื้อใส่เพิ่มได้ชิลหน้าซื้อใส่เพิ่มได้นะครับผมก็ประมาณนี้เรื่องอย่างตัวตัวหมวกของเขานะครับตัว KYT ตัว TT COURSE เนี่ยวัสดุก็เป็นอ่าพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวมาตรฐานนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะมีมอกมีมาตรฐานอะไรชัดเจนนะครับผม และก็อย่างตัวภายในหมวกนะครับ ก็จะเป็นตัว ดี ดี ring ก็คือเป็นห่วงตัว ดี สองห่วงนะครับ ก็ร้อยไปนวมภายในถอดซักล้างได้นะครับ มีเป็นตัวแผ่นปิดคางตัวนี้กันลมย้อนกันฝุ่นกันอะไรเงี้ยได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะทำอ่าอีกอันหนึ่งเขาจะทำแบบว่าเออโอเคบางคนใส่แว่นตาอะไรเงี้ยนะครับ สามารถที่จะแบบ อ่าสามารถจะเคลียร์ขาแว่นเนี่ยก็จะมีเว้าขาแว่นให้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่องลมด้านหน้า ก็สวยงามครับนะครับ ลายเรียบๆของเขาก็จะ ประมาณนี้ครับสำหรับอ่าอเล็ก Espargaro นะครับผม โดยโลโก้ของเขาเนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นแบบโลโก้แบบเหมือนแบบแสดงความรักของของลูกของเขานะครับ ตัวตัวตัว M กับ M สองอันตัวเนี้ยก็เหมือนเป็นลูกของเขาทั้งสองคนนะครับ ก็คืออ่าแม็กกับมีอานะครับ ลูกชายลูกสาวของเขาก็อารมณ์แบบอ่าเหมือนเป็นแบบไอคอนแบบความรักของอ่าที่มีให้ลูกอะไรประมาณนี้ครับ สนใจไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทุกทุกช่องทางทางร้าน CHANG MOTO นะครับ จะเป็นอ่า Facebook Fanpage CHANG MOTO นะครับ เว็บไซต์ changmoto dot com นะครับ Line แอด CHANG MOTO แล้วก็ฝากติดตามทาง CHANG MOTO Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับผมไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ